ทำไมการเรียนจึงเป็นไม้เบื่อไม้เบาสำหรับเด็กๆนะครับ สำหรับผู้ใหญ่บางคนนะครับพอพูดถึงเรื่องการเรียนเนี่ยก็รู้สึกเบื่อขึ้นมาทันทีการเรียนก็ดูเป็นเรื่องที่ยากต้องใช้ความพยายามยิ่งปัจจุบันนะครับมีเรื่องการเรียนออนไลน์เข้ามาด้วยนะครับสำหรับผู้ปกครองบางคนนะครับได้ลองไปนั่งเรียนกับลูกนะครับจะเรียนให้รู้เรื่องเนี่ยต้องใช้ความพยายามใช้ความตั้งใจใช้ความจดจ่อในการนั่งเรียนเพื่อให้ตัวเองรู้เรื่องเนี่ยยังเป็นเรื่องที่ยากเลยและลองนึกถึงนะครับว่าเด็กๆลูกเราเนี่ยที่นั่งเรียนแบบนี้ จะต้องใช้ความพยายามขนาดไหน นั่นเป็นเพราะรูปแบบการเรียนการสอนครับไม่ได้ถูกออกแบบให้เหมาะกับการเรียนรู้ของสมองของเราครับปัจจุบันนะครับได้มีนักวิชาการนักการศึกษาแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทำงานของสมองนะครับได้แนะนำนะครับให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้ตามศักยภาพและการทำงานของสมองนะครับหรือเขาเรียกกันว่าการเรียนรู้ตามหลักการพัฒนาสมองนะครับหรือ Brain Based Learning ครับเป็นแนวทางที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกนะครับและสอดคล้องกับการทำงานตามธรรมชาติของสมองทำให้สมองได้รับการเรียนรู้และพัฒนาได้อย่างเต็มที่ครับซึ่งแนวทางนี้นะครับสามารถนำมาปรับใช้กับการเรียนรู้ของลูกเราได้อย่างไรบ้างนะครับแนวทางนี้นะครับได้แบ่งการเรียนรู้ออกเป็น3ช่วงนะครับ1ช่วงแรกเลยก็คือเป็นช่วงที่ preview นะครับหรือช่วงการแนะนำนะครับช่วงที่2ครับคือช่วงการสอนครับหรือเนื้อหาแล้วก็ช่วงสุดท้ายคือช่วงการทบทวนนะครับหรือการรีวิวนั่นเองนะครับคราวนี้เรามาดูในรายละเอียดนะครับในแต่ละช่วงกันนะครับในช่วงแรกก็คือช่วงการเปิดตัวนั่นเองนะครับคือการแนะนำการเรียนการสอนของเรานะครับในช่วงนี้นะครับต้องทำให้เด็กเห็นภาพรวมและใช้เวลาไม่ควรเกิน3นาทีนึกถึงง่ายๆก็เหมือนเราจะดูหนังเรื่องนึงครับหนังเรื่องไหนก็ตามที่น่าติดตามก็คือเราดูตัวอย่างหนังแล้วน่าสนใจฉะนั้นในช่วงนี้นะครับสิ่งที่ครูหรือผู้สอนต้องทำเลยนะครับต้องทำให้เรื่องนั้นน่าสนใจทำให้เรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเรื่องนั้นน่ะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวสำหรับเด็กก็จะทำให้เด็กเองเนี่ยสนใจที่จะฟังเนื้อหาการเรียนการสอนในช่วงต่อไปได้ดีในช่วงที่2ครับคือการสอนครับความสำคัญในเรื่องนี้นะครับคือเวลาในการจดจ่อครับตามธรรมชาติของสมองครับการจดจ่อของคนเราเนี่ยทำได้ไม่นานครับสำหรับเด็กในช่วงวัยอนุบาลหรือประถมต้นเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 5-8 นาทีเท่านั้นเองและเชื่อไหมครับสำหรับเด็กโตหรือวัยผู้ใหญ่เองเนี่ยการจดจ่อเนี่ยทำได้แค่ประมาณ 15-18 นาทีเท่านั้นนะครับฉะนั้นการเรียนการสอนของเราย่อยข้อมูลให้น้อยและสั้นครับนอกจากการจดจ่อของสมองนะครับเรายังสามารถสร้างเรื่องราวให้น่าสนใจน่าติดตามได้จากการที่เล่าให้ผูกเป็นเรื่องเป็นราวนะครับเล่าให้มีอารมณ์ขันสอดแทรกอารมณ์ความรู้สึกเข้าไปนะครับและต้องใช้ภาษาเดียวกับผู้ฟังหรือใช้ภาษาเดียวกับเด็กนะครับเพื่อให้เด็กเข้าใจได้ง่ายขึ้นครับในช่วงสุดท้ายนะครับก็คือช่วงทบทวนนะครับช่วงนี้เราสามารถทำเป็นสรุปทำเป็นภาพเพื่อให้เกิดภาพจำหรือใช้ mind mapping ก็ได้นะครับและรู้ไหมครับว่าการทบทวนเป็นกระบวนการที่สำคัญมากที่จะทำให้การเรียนรู้ของเรายังคงอยู่เมื่อเราได้เรียนรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับเมื่อระยะเวลาผ่านไปนะครับเนื้อหาที่เราจดจำได้ก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับการทบทวนนี่แหละครับที่ช่วยเติมเนื้อหาในสิ่งที่เราลืมไปนะครับกลับมาและทำให้การเรียนรู้ของเรายังคงอยู่ครับแนวทางการเรียนรู้ตามหลักพัฒนาสมองนะครับสรุปง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ช่วงแรกคือเด็กจะต้องเห็นภาพรวมนะครับ 2 คือการย่อยข้อมูลให้น้อยและสั้นนะครับ 3 คือการทบทวนอย่างต่อเนื่องครับพอเราเข้าใจธรรมชาติของสมองในการเรียนรู้นะครับ เราก็สามารถนำเรื่องนี้นะครับไปปรับใช้กับการเรียนรู้ของเด็กในช่วงนี้ได้นะครับ ในการเรียนออนไลน์นะครับ ผู้ปกครองสามารถอธิบายให้เด็กเห็นภาพรวมภาพกว้างก่อนได้นะครับ 2 การเรียนออนไลน์ในช่วงนี้นะครับ สามารถเรียนย้อนหลังได้ ผู้ปกครองสามารถแบ่งเนื้อหาเป็นตอนสั้นๆนะครับ เพื่อให้เหมาะกับการจดจ่อของเด็กในแต่ละคนได้ครับ และก็หมั่นทบทวนทำแบบทดสอบทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะครับ และรูปแบบการเรียนแบบนี้แหละครับ ที่จะทำให้สมองเรียนรู้และพัฒนาได้อย่างเต็มที่ครับ หากใครมีข้อสงสัยนะครับ และมีคำถามสามารถเขียนไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ และฝากแบ่งปันความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นด้วยนะครับ